สวัสดีครับท่านอาจารย์ปริญญาครับ
สวัสดีครับคุณมนตรีท่านผู้ฟังครับ
ครับผมลำดับให้เห็น3ช่วงนะครับตกลงรัฐธรรมนูญถ้าจะนับ8ปีที่ว่าควรที่จะเริ่มนับตั้งแต่ช่วงไหนครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ คือถ้าให้ผมอ่าน เอาตรงนี้ก่อนนะครับคือประเด็นคำตอบมันต้องอยู่ในบทเฉพาะกาล
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ผมคิดว่างี้ครับ คือคนร่างเขาต้องคิดว่าต้องหลังเลือกตั้ง
ครับ
นะครับคือหลังเลือกตั้งค่อยเริ่มนับ นะฮะ คนร่างเขาต้องคิดอย่างนั้นทีนี้ถามว่าเขาพลาดไหมในบทเฉพาะกาลเนี่ยมันไปเขียนตรงไหนไว้หรือเปล่า
ครับ
พอดีผมเองก็เพิ่งทราบประเด็นนี้
<laughs> ครับ
นะครับคุณมนตรีได้เห็นบทเฉพาะกาลมีมาตราไหนยกเว้นไหมเรื่อง8 ปีเนี่ย
ไม่มีนะครับอาจารย์ฮะ
มันจะมีไหม ให้นำมาตรานี้มาใช้หลังจากที่ การเลือกตั้งครั้งใหม่รัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งค่อยเริ่มใช้บังคับเนี่ยมีเขียนไหม
เท่าที่อ่านไม่เห็นผมจะเห็นอยู่เฉพาะ ในมาตราที่รับรองเกี่ยวกับเรื่องการ ให้อยู่ในตำแหน่งให้ทำหน้าที่ ต่อไป ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยกตัวอย่าง ในส่วนของสภาองค์กรอิสระแม้กระทั่งคณะรัฐมนตรีซึ่งรวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยก็ให้เป็น
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญนี้อะไรอย่างนี้
ครับครับ พอดีผมเองต้องพอดีเพิ่งเห็นว่าคุณมนตรีตั้งประเด็นนี้ไว้
ครับ
เพิ่งเห็นเมื่อกี้เองฮะแล้วเก็บว่าคุณมนตรีพูดปุ๊บไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมไม่ได้อ่านให้ละเอียด
ขออภัยท่านอาจารย์ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ครับ
ผมไม่ได้อ่านให้ละเอียดทีนี้มันอยู่ในบทเฉพาะกาล แหมจะไป พอดีแถวนี้ไม่มีรัฐธรรมนูญอยู่ใกล้ตัวซะด้วยไม่ต้องเปิดดูในมือถือแต่ที่ผมเรียนว่างี้ฮะ
ครับ
ผมเข้าใจว่ามันงี้นะครับเรื่องเนี้ย ไม่อยากจะเชื่อว่าอาจารย์มีระดับมีอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์จะพลาด
ครับ
คือไม่คิดว่าเขาจะนับตั้งแต่ คุณมนตรีเชื่อผมเถอะไม่พลาดหรอก เพราะว่าเขาต้องพูดอยู่แล้วไอ้8 ปีเนี่ยไม่เอานะไม่เริ่มนับตั้งแต่ คือเอางี้ ไม่เริ่มนับตั้งแต่เป็นนายกตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว2557แน่นอน
ครับ
ตัดไปเลย จะมีแค่ประเด็นเดียวนะครับคือเริ่มนับตั้งแต่6 เมษายน 60หรือเปล่า
ครับ
นี่แหละ ก็จะมีคือตรงเนี้ย
ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่า ระดับอาจารย์มีชัยเนี่ยไม่พลาด
ครับ
นะครับถ้าหากพลาดขึ้นมาก็น่าคิดนะครับ ถ้าพลาดขึ้นมาก็แปลว่าอยู่ได้ถึงปีหน้า
นั่นคือ
ถูกไหม
สิงหาคมปีหน้าครบ8ปีนับจากวันที่เข้ารับตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว
ครับ แต่ถามคุณมนตรีจริงๆเถอะคุณมนตรีคิดว่าท่านนายกจะอยู่ถึงสิงหาหน้าจริงเหรออีก1
ครับ
ปี
ผมเห็นจากสิ่งที่มีการลงพื้นที่แล้วก็การ แข่งขัน แรงกระเพื่อมในพลังประชารัฐดูแล้วเนี่ยท่านยัง อยากจะอยู่ทำหน้าที่ในทางการเมืองทำงานต่อครับ
เอาแน่นอนผมท่านนายกอยากอยู่อยู่แล้วแหละ
แต่สถานการณ์
แล้วเผลอๆก็อยากจะกลับมาอีกด้วยซ้ำไปแต่ประเด็นคือ
จะอยู่ได้หรือเปล่า
นี่มันเรื่องการเมืองอ่ะ
ตรงนี้ต่างหากครับอาจารย์จะเป็นอีกมุมหนึ่ง
ถึงไหมฮะ
แต่
คือผมเนี่ยดูว่า 8 ปีเนี่ยมีประเด็นให้ตีความ
ครับ
นะครับแล้วเรื่องเนี้ยเชื่อไหมครับมันเรื่องการพ้นจากตำแหน่ง พอเป็นเรื่องการพ้นจากตำแหน่งเนี่ยมันต้องไปที่ใครวินิจฉัยชี้ขาดรู้ไหมครับ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเป็นเรื่องการพ้นตำแหน่งของสสสวผู้ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยรวมถึงนายกด้วยจะไปที่ศาลรัฐธรรมนูญฮะในการวินิจฉัย
ครับ ครับ
แล้วคุณมนตรีคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยยังไงฮะ
ตรงนี้แหละครับ ที่หลายคนก็เดาไปคนละทางเลย
ไม่คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะผมด้วยความเคารพนะฮะ
ครับ
ขนาดนายกอ่านคำถวายสัตย์ไม่ครบศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ว่าเลย
อาจารย์เอาตรงนั้นมาเป็นตัวอธิบาย ในตอนนี้ได้ในระดับหนึ่ง
เอาจริงๆอ่ะคืออ่านไม่ครบทำไม คืออย่างแย่สุดนะ
ครับ
คือก็ต้องไปทำใหม่ให้ครบถ้วน
ครับ
หรือเป็นทางการเป็นเอกสารไปเพื่อแก้ไข นะครับถ้าหากไม่อยากจะไปให้ เรียกว่าต้องไปเข้าเฝ้าอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ดังนั้นก็ทำเป็น ลายลักษณ์อักษร นั่นใช่ไหมครับถึงพระมหากษัตริย์ว่าที่อ่านไม่ครบไปนั้นเนี่ยข้าพเจ้า ข้าพุทธเจ้าขอ เป็นลายลักษณ์อักษรตามอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่ไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องของนายกกับพระมหากษัตริย์เนี่ยเรื่องก็เลย
ครับ
กลายเป็นว่าไม่ต้องทำตามรัฐธรรมนูญก็ได้
ซึ่งจริงๆตรงเนี้ย
แล้วก็เลยเถิด
ถ้าอาจารย์ขออภัยอาจารย์วิษณุเคยเขียนเอาไว้นะแล้วก็สื่อเขาก็ไปค้นเอามาว่าจะตกหล่นแม้แต่คำเดียวก็ไม่ได้ อาจารย์วิษณุเคยเขียนเอาไว้ชัดเจนเรื่องนี้
ก็นั่นไง มันที่ไหนในโลกก็เหมือนกันหมดครับ
ครับ
ตอนเขารับตำแหน่งเนี่ยนะครับผู้บริหาร นะครับอันดับหนึ่งเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับเขาเขียนรัฐธรรมนูญว่ายังไงว่าต้องอ่านให้ครบหมด
ครับ
นะครับมันเป็นคำปฏิญาณนะมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากเลย
ครับ
ถ้าคุณไม่อ่านแล้วคุณจะรับตำแหน่งได้ยังไง
ขาดก็ไม่ได้เกินก็ไม่ได้นะครับ
นั่นเรื่องไอ้ท่อน ผมหมายถึงว่าดังนั้นเนี่ยนะ
ครับ
ผมพูดอย่างนี้หนึ่ง ผมไม่คิดว่าอาจารย์มีชัยจะพลาด
ครับ
แล้วสองถ้าพลาดเนี่ยยังไงก็เริ่มนับ6 เมษายนครับไม่ได้นับตั้งแต่สิงหา57หรอก
ครับ
ตอนนั้นเป็นนายกนั้นก็แปลว่า ถ้านับปี60ก็อยู่ได้ถึงปี68 ต่อให้นับและต่อให้ถึงตอนนั้นจริงต่อให้นับถึงแค่เริ่มนับ
ครับ
ตั้งแต่ปีสิงหา57นะครับเรื่องก็คืออยู่ได้ถึง สิงหาปีหน้า
ครับ
นะครับคือ65นะครับซึ่ง ถ้ามีเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับผมก็ขอ ทำนายล่วงหน้าไว้ โดยดูจากคดีที่ผ่านมา
ครับ
นะครับ
ว่าคงจะไม่เป็นปัญหาสำหรับท่านนายกรัฐมนตรี
ผม คิดว่าอย่างนั้น
ครับ
ด้วยความเคารพนะครับ
ครับ
ผม ก็เรียกว่าเป็นการมองไปข้างหน้านะครับผมว่าเรื่องนี้ ดู วิเคราะห์ไม่ว่าจะออกทางไหนเนี่ยนะครับไอ้เรื่อง8 ปีเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยผมตั้งคำถามเลยครับว่า
ครับ
ต่อให้เริ่มนับตั้งแต่สิงหา57ตั้งแต่เริ่มเป็นนายกหลังยึดอำนาจเนี่ยนะ ก็มีเวลาอีกปีหนึ่งใช่ไหมครับจะอยู่ถึงหรือเปล่าผมไม่ได้ทางการเมืองนี่ก็ไม่ง่ายนะ
อืม ครับ
ไม่ง่ายถ้าอยู่ถึงขึ้นมาแล้วมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญก็คงมีคนไปร้องแน่
ครับ
นะครับก็ ยังไงรู้ไหมครับ
ครับ
มันก็อีกแค่ไม่กี่เดือนแล้วเพราะว่าจะครบวาระนี่ก็คือปีถัดไป
ปี 66
คือ 66เดือนมีนาคม
ครับฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
กว่าจะยื่นคำร้องกว่าจะอะไรต่างๆกว่าจะ สอบเติบอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับ
หมดวาระแล้ว คือผมสรุปเลยคือว่ายังไงก็ไม่กระทบ
หนึ่งไม่กระทบเอาละนั่นคือ ในภาพรวมที่ท่านอาจารย์มอง
อ่ะงั้น งั้นผมสรุปอีกทีนะที่ผมว่าไม่กระทบเนี่ยนะครับมาตรานี้ไม่มีประเด็นว่ามันจะมีผลคือหรือพูดคุยกันได้แต่ผมสรุปว่างี้
ครับ ครับ
หนึ่งต่อให้เรานับตั้งแต่สิงหา57นะครับท่านนายกก็จะอยู่ครบ8ปีเนี่ยคือสิงหาปี65 นะครับถึงตอนนั้นมีคนไปร้องแน่
ครับปีหน้า ครับ
นะครับพอมีคนไปร้องปุ๊บเนี่ย นะครับ วาระเนี่ยหมดเดือนมีนาคมปีถัดไป
ครับ
ปี66นะครับเพราะเราเลือกตั้งเนี่ยคือ มีนาคมปี62ใช่ไหมฮะ
ครับ24 มีนาครับ
นับจาก สิงหานี่นะครับไปถึงมีนาเนี่ยนะครับมันก็ อีกแค่6เดือนเอง
อืม
ยืดเยื้อไปมาก็เลือกตั้งใหม่ก่อนคือไม่กระทบอะ
ครับ ฮะ
นะครับแล้วผมก็ดังที่เรียนไปนะครับต่อให้ไปถึงก่อนนั้น นะครับผมก็ยังทำนายโดยใช้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญท่านในแนวทางนะครับใช้คำนี้แล้วกันนะครับแนวคำกลางๆก็คิดว่า
ครับ
เชื่อไหมจะออกมาแบบเนี้ยโดยเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนั้นประสงค์ใช้หลัง จากเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
<laughs> ออกมางี้แน่นอน
คือเทียบเคียงกับแนวทางที่ท่านได้เคยวินิจฉัยคดีหลายๆคดี
ครับก็ตอนนั้นอันนี้ผมก็ไม่คิดว่าผมว่าจริงๆแล้วนายกจะไป
อาจารย์ จะไม่ส่งผลกระทบจะไม่เป็นปัญหานั่นคือในมุมที่อาจารย์ดู จากองค์ประกอบต่างๆแวดล้อม
แต่ครับ ครับ
ที่ผ่านมาทีนี้ถ้าอาจารย์ถ้าจะให้มอง
ครับผมมองงี้ฮะว่าถ้าเกิดนายกจะไปเนี่ยนะครับ
ครับ
จะไปด้วยไม่ใช่เรื่องนี้
เป็นเรื่องของการเมืองที่อาจารย์ว่า
จะไปด้วยเรื่องอื่น มันอาจจะมีเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญได้อีกนะครับ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่จะไม่ได้ไปด้วยเรื่องนี้
ครับจะไปด้วยเหตุแห่งอื่นเหตุอื่นซึ่งไม่ใช่เหตุแห่ง
นะครับจะไปด้วย อย่างอื่น ผมเรียนว่า
มาตรา158
นายกของเราเนี่ยนะครับไปด้วยศาลรัฐธรรมนูญมา2นายกแล้ว
ครับ
นะครับคือนายก สมัครสุนทรเวช
ครับ
นายกสมชายวงศ์สวัสดิ์คนแรกถือไปตรงๆเลยนะครับทำกับข้าวพ้นตำแหน่ง
ครับ
อีกคนหนึ่งไปเพราะ ถูกยุบพรรค
ครับ
ส่วนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปเพราะ
ปปช.ชี้มูลแล้วก็ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วยเหมือนกัน
พลเอก ครับ
ครับครับ
ใช่สิใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นตอนยึดอำนาจเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้รักษาการนี่ใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่ใช่ใช่ก็สามดูเหมือนกันแหละ
ครับ
ใช่ไหม ครับ
ทีนี้ท่าน
ฉะนั้นเนี่ย
นายกจะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญไหมครับอาจารย์ครับ
อาจจะมีเรื่องอื่นนะ
มีเรื่องอื่นมีประเด็นไหนอีกครับอาจารย์
คุณมนตรีลองฟังผมแล้วกัน
ครับ
จะมีคนร้องเรื่องอื่นแล้วรอดูเถอะ
อ๋อ ครับ
ส่วนไปถึงแล้วจะเป็นยังไงอีกเรื่องนะ
อาจารย์ อืม
แต่ผมมองว่าที่ผมพูดไปตอนต้นเนี่ยถามว่าถึงสิงหาหน้าไหมผมว่าค่อนข้างลำบากนะ
โอ
เพราะที่หนึ่งเนี่ย
้
ในส่วนของพรรคหลักคือพลังประชารัฐเนี่ย นายกกับเลขานี่คือคุณธรรมนัสก็แตกกันอย่างแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วเราก็ไม่เห็นการลงพื้นที่ร่วมกัน
ครับ
จะเป็นด้วยว่าเดินไม่ทันนะพลเอกวิทย์บอกผมเดินไม่ทันท่านนายกก็ก่อนหน้านี้ก็ไปด้วยกันได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ผมว่ามันมีอะไรบางอย่างแน่นอนนะเพียงแต่ว่า มันจะลงตัวกันยังไง
ครับ
นี่เป็นข้อต่อไปแต่ว่า มันเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นก่อนเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอนผมได้วิเคราะห์ให้ฟังไปแล้วนะครับว่า นายกเนี่ย ยุบสภาเนี่ยนะครับ ถามว่า ถ้าเขาอยากจะกลับมาใหม่สมมุตินะครับ
ครับ
เขาก็ต้องขอเป็นว่าที่นายก ของพรรคพลังประชารัฐต่อไป
อืมฮะ
บิ๊กป้อมเนี่ยนะครับอาจจะยอมแต่ถามว่าแล้วเลขาธิการพรรคคือธรรมนัสเนี่ย
โอ้
ใช่ไหมฮะมันก็ต้องคนหนึ่งคนใดอยู่อ่ะผมพูดตรงๆเลยว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
ครับ
ถ้า ธรรมนัสเขาเป็นเลขาเนี่ยว่าที่นายก ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์
อืม
ในทางกลับกันครับถ้าว่าที่นายกเป็นพลเอกประยุทธ์เลขาก็ไม่ใช่ธรรมนัส
โอ้
คือมันเกิดขึ้นแน่นอนไม่มีทางครับที่จะมี ว่าที่นายกเป็นพลเอกประยุทธ์
ต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง
แน่นอน
อืมอืม
แน่นอน
ถ้า
ทีนี้มัน
ฮะ
จะเกิดขึ้นก่อนผมก็เลยบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดภายใน1ปีนี่แหละก่อนที่จะครบ8ปีถ้านับตั้งแต่เดือนสิงหาปี57
ครับ ครับ
แล้วมันอาจจะมีเรื่องอื่นอีก ทีนี้ในส่วนของสวเนี่ยผมก็เรียนว่าสวก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นหุ่นยนต์ยกมือกดปุ่มให้ทุกอย่างนะ
ครับ
เราก็เห็นประเด็นคือสวเนี่ยจะเลือก ประวิตรพลเอกประวิตรหรือเลือกพลเอกประยุทธ์
อืม
อย่าลืมว่ากรรมการสรรหานะครับประธานกรรมการสรรหาสวคือพลเอกประวิตรนะครับ
ครับ
แต่คนยกมือเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะคนแต่งตั้ง
คือ ยกมือ คนถูกยกมือให้คือพลเอกประยุทธ์
ฮะครับ
ก็เป็นข้อที่ต้องมาดูกันต่อแล้วครับเขาคงไม่ขนาดแตกหักกันหรอกแต่ว่ามันเกิดรอยแล้วแหละ
อืม
มันเกิดรอยที่เรียกว่ามันไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม
ครับฮะ
นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ย พลเอก ประยุทธ์ผลงานก็ไม่ได้เข้าตา ประชาชนเท่าไหร่นะครับผมหมายถึงว่าก็จะมีบวกด้วยแหละ มีบวกมีลบแต่ว่าอย่างกรณีของที่ท่านไปลงพื้นที่ที่สุโขทัยเนี่ย ผมว่าคนสุโขทัยจำนวนมากก็ชอบนะครับที่ ไปช่วยเหลืออย่างทันควันอะไรเงี้ยแต่ว่าท่านก็จะมีสไตล์ท่านไง ไปพูดว่าแบบเนี่ย ให้สวดมนต์มากๆพายุจะได้ไม่เข้าอีกเงี้ย
อืม ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องซึ่ง คือถ้าหากสวดมนต์แล้วมันแก้ปัญหาได้เราไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้หรือเปล่าครับคุณมนตรี
อืม ครับฮะ
รัฐธรรมนูญไม่ต้องมีแล้ว
ฮะ
สวดมนต์ให้ทั้งประเทศไปเลยเงี้ยคือผมคิดว่าท่านไม่ควรจะ พูดผมก็ไปอ่านดูท่านพูดยังไงก็พูดจริงๆแล้วก็บอกว่า ฝนตกเป็นเรื่องธรรมชาติอันนี้ผมก็เรียนว่า ท่านนายกก็แหม อ่านแล้วขัดใจ ทราบไหมครับว่าตอนนี้ UN เขาพูดว่ายังไง นะครับ UN เขาบอกว่า คณะทำงานชุดหนึ่งของ UN นะฮะเขาบอกว่า ไอ้เรื่องของภัยธรรมชาติเนี่ยจากนี้ไปมันไม่มีแล้ว natural disaster ต่อไปมันจะไม่มีแล้วมันมีแต่ภัยมนุษย์ทั้งนั้นเลยเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืมอืม ครับ
โลกร้อนต่างๆเนี่ยมันเกิดจาก ภัยพิบัติ ที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดถี่ขึ้นกว่าเดิม 4-5 เท่ามันเกิดจากน้ำมือมนุษย์เป็นคนทำลายธรรมชาติทำให้โลกร้อน
ครับ
ไอ้แก๊สเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นจนเกิดความแปรปรวน นะครับฝนตกน้ำท่วม ทีๆอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้ที่ร้อนก็ร้อนหนักไอ้ที่แล้งก็แล้งหนักไอ้ที่หนาวก็หนาวหนักเนี่ย ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ภัยธรรมชาติมันเกิดจากน้ำมือมนุษย์
อืม
คือมันเป็นของที่เกิดถี่ขึ้นเพราะน้ำมือมนุษย์
ครับ
นี่ท่านนายกก็ยังบอกเป็นภัยธรรมชาติภัยธรรมชาติ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคุณมนตรีผมพูดอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
คุณมนตรีสมัยก่อนน้ำท่วมเนี่ยมันเกิดก็เลยเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม
ครับ
แต่มันท่วมมาแล้วมันแห้งเร็วไหม
ก็ถึงหน้าน้ำน้ำก็หลากหลากมาแล้วถึงเวลาก็ไป
ใช่ไหม
นะฮะ
สมัยรู้ไหมสมัยก่อนถนนเนี่ยมันไม่มีมากเท่านี้มันไม่
ครับ
มีการกั้นมากเท่านี้ไง
ครับ
มันคือพอน้ำเข้ามาที่ทุ่งใช่ไหมก็แผ่ไปแล้วมันก็หมดใช่ไหมฮะ
ครับฮะ
สมัยนี้มันไปก็ติดไงติดถนนติดถนนติดถนนติด
อืม สิ่งปลูกสร้างทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นทีหลังด้วย
ถนนก็ มันไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างเดียวนะ
ครับ
ถนนของกรมทางหลวงเนี่ยด้วยความเคารพครับมันคือเขื่อนอย่างนี้นี่เองคุณมนตรี
อืม ครับ
เห็นไหมถนนเขาสร้างใหม่ยิ่งสูงกว่าบ้านชาวบ้านไปแล้ว
ฮะ ครับ
ยิ่งสร้างยิ่งสูง ถนนที่เดินทางมาทั่วประเทศคือเขื่อน
ครับโอ้โฮ
นะครับแล้วก็มีรูระบายน้ำอยู่ ไม่มากอ่ะ
อืม
ผมก็จะบอกว่าที่น้ำ ปริมาณน้ำฝนมากขึ้นเกิดน้ำท่วมถี่ขึ้นเนี่ยปีนี้เกิดทั้งในจีนและในยุโรปเยอรมันมีคนตายไปเกือบ100 คน นะครับ
ครับ
รัฐบาลของ เยอรมันรัฐบาลของประเทศต่างๆล้วนแต่ยอมรับเพราะนี่เป็นเรื่องภัยที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์แล้วนี่มันโลกร้อนต้องรีบแก้ไข
อืม ครับ
ท่านนายกของเรายังบอกว่าภัยธรรมชาติเฉยๆอยู่เลยแล้วแถมให้สวดมนต์แก้
ถ้าจะ อืม อืม ฮะฮะ
ขออภัยผมก็วิจารณ์อาจจะนั่นไปหน่อยแต่ผมหมายถึงว่าคืออันเนี้ย ไม่ดีนะครับ
ครับ
ท่านควรจะต้องแบบมี มาตรการออกมาใช่ไหมครับว่าเอ้ย ไอการที่น้ำมันท่วมแล้วมันระบายช้าเนี่ยมันเกิดจากอะไร
อืม
สภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับมันจะรับมือยังไงประเทศไทยต่อไปจะมี น้ำท่วมบ่อยขึ้นยังไงต่อไปต้อง อะไรเงี้ยนะครับ
ครับก็คงจะทำให้เอาละวันนี้โฆษกรัฐบาลท่านก็ชี้แจงเพิ่มเติมว่าไม่ได้มีเจตนาอะไรมากมายแต่ลึกๆแล้วผู้คนก็คงจะคาดหวังว่าอยากจะได้ยินได้ฟังในมุมที่มันเป็นความคาดหวังในการจะแก้ไขปัญหา
ทำไมต้องให้โฆษกมาพูดแก้ให้ล่ะ มันเป็นคำพูดของท่านนายกนะครับที่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมฮะ
ของท่านนายก ฮะ ฮะ ถ้า
ผมว่าเรื่องไอ้ข้อนี้
ฮะ
ผมพูดทั้งหมดคือเพื่อยกตัวอย่างนะครับต้องขออภัย
ฮะ ครับ
เดี๋ยวทางรายการจะว่าวันนี้ผมวิจารณ์แรงแต่ผมเรียนว่า
ถ้าอาจารย์เอาผมอยากจะได้มุมของนักกฎหมายประเด็น8ปีอีกสักนิดหนึ่งเถอะครับว่าถ้ารัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้อย่างนี้นั้นเนี่ย
เชิญ
โดยที่เขียนเอาไว้ชัดว่าไม่ว่าจะเป็นต่อเนื่องกันหรือไม่ก็ตาม เจตนาของรัฐธรรมนูญต้องการให้อยู่ในตำแหน่งนี้ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ย8ปีต้องไม่เกิน นะฮะอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ว่าจะ เมื่อไหร่ก็ตามจะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องแสดงว่าตรงนี้จะเป็นจากรัฐธรรมนูญเดิมหรือรัฐธรรมนูญไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะต้องว่าต้องอยู่ใน8ปีเท่านั้นอย่างนี้ไหมอาจารย์
คือ ตามที่ผมได้เรียนไปนะครับ เจตนารมณ์ของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เนี่ย นะครับ
ครับ
คือประสงค์จะให้เริ่มนับ หลังเลือกตั้ง
หลังการเลือกตั้งครั้งแรก
ครับครับ
อ๋อ ไม่ใช่เจตนารมณ์รัฐธรรมนูญนะอาจารย์เป็นเจตนารมณ์ของผู้ร่างนะอาจารย์นะ
ใช่ ใช่ถูกต้องคุณมนตรีสรุปแบบนักกฎหมายเลย
ครับครับ
ใช่ครับ ทีนี้คนตีความคือใครอ่ะ ศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อ
ครับซึ่งก็ต้องรอดูนะครับถ้าหากท่านนายกอยู่ถึงสิงหาปีหน้ามีคนไปร้องแน่
ครับ ครับฮะ
นะครับ
ซึ่งถ้าอาจารย์มองว่าอาจจะมีเหตุอย่างอื่น
แหมมันผมคิดว่าการเมืองเนี่ย มันค่อนข้างจะมาในทางที่ หนึ่งนะครับในส่วนของสสก็ระส่ำระสายสวก็คุมกันเริ่มไม่ได้
ครับ
นะครับผมคิดว่าไม่ง่ายนะครับ พอสสสวเริ่ม อะไร กระท่อนกระแท่นเริ่มที่จะแพแตกนี่นะ มันก็จะลามมาถึงพวกองค์กรอิสระนี่แหละครับ
โอ้ ครับ
เอาละก็ต้องติดตามดูต่อไปครับผมคิดว่าก็ ถ้าพูดกันจริงๆก็ คือ ผม ไม่คิดว่าสภาผู้แทนจะอยู่ครบถึงมีนาปี 66นะครับอีกปีครึ่งเนี่ยน่าจะไม่ถึงอ่ะ
อ๋อ ตรงนู้นยังไงก็ไม่ถึงใช่ไหมครับอาจารย์แต่ในระยะอันใกล้ ตรงนี้ถ้าความระหองระแหงแรงกระเพื่อมภายในยังจบกันไม่ลงเนี่ยเปิดสภา1พฤศจิกายนมีกฎหมายสำคัญเข้าจะทำยังไงอาจารย์ครับ
คือเราก็เห็นว่า มันก็ สภาล่มไปหลายครั้งนะใช่ไหมครับหลังจากที่เขาแตกคอกันอ่ะ
ครับ ครับ2 ครั้งเลยรัฐสภาด้วยฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะไม่พึ่งสสพลังประชารัฐได้ยังไง ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าต้องการให้สภาไม่ล่มอ่ะ
ครับ
แล้วผมถามว่าแล้วใครล่ะครับคุมพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรก็ต้องอาศัย คุณธรรมนัส
ครับ
คือดูแล้วการเมืองมัน1 ปีเนี่ย มันออกในทางหนึ่งทางใดแน่ครับ
โอ้
ผมวิเคราะห์การเมืองนะครับว่า1 ปีเนี่ยมันจบอ่ะ
หนึ่งปี
ใน1 ปีเนี่ย
หนึ่งปีจากนี้ไปใช่ไหมครับอาจารย์
เว้นแต่ว่า ครับเว้นแต่ว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรท่านกลับมาแบบ เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนตอนปฏิวัติอีกทีหนึ่งอ่ะ
ครับ
เหมือนตอนตั้งรัฐบาล
ถ้าเป็นหนึ่งเดียวกันได้ปัญหานี้ก็จะตัดไปแต่ถ้ายังเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้ปัญหาจะเกิด
แต่มันไม่ง่ายเป็นหนึ่งเดียวไงเพราะว่า
นะ
คุณธรรมนัสก็ มีของอ่ะ
ครับ
ก็คุมสสคุมเสียงอะไรอยู่คือมันไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน
ครับอาจารย์สั้นๆเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่า1
มันไม่ง่าย
ปี8 ปีจะครบสิงหาแต่ก่อนที่จะถึงสิงหาอาจจะมี ประเด็นการเมืองอย่างอื่นเกิดขึ้นก่อนก็ได้นั่นคือที่ท่านอาจารย์มองตีคู่ไว้เมื่อสักครู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอา
คือคุณมนตรีนึกดูนะครับการชุมนุมเนี่ยต่างๆที่ขับไล่นายก
ครับ
ที่ประท้วงนายกเนี่ย
ครับ
คุณมนตรีคิดว่าจะมีไปถึงเมื่อไหร่
โอ้ นี่ยังจบไม่ลงเลยนะครับท่านอาจารย์แล้วก็
ครับคือสถานการณ์มันจะเขม็งเกลียวขึ้นไปเรื่อยๆมันตึงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ฮะฮะ
คือปัจจัยนอกสภาด้วยปัจจัยภายในสภาผู้แทนด้วยวุฒิสภาด้วย
ครับ
คือผมเรียนว่า หนักครับหนัก
ครับเอาละครับอาจารย์ถ้างั้นเดี๋ยววันจันทร์หน้าเราจะมามองในมิติของการเมืองภาคประชาชน
ครับ
การเมืองนอกสภากันบ้าง
ครับเดี๋ยวมาคุยต่อในคราวหน้าที่เรื่องนี้ครับ
ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์วันนี้ครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ